สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกข้อมูลของเราในวันนี้ครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงบริษัทฟินเทคที่น่าจับตามากตัวหนึ่งเลย นั่นก็คือ Dave Inc. หรือถ้าใครเทรดหุ้นในตลาดอเมริกาก็จะคุ้นๆในชื่อ DAVE ข้อมูลที่เรามีในมือวันนี้บอกเลยว่าครบเครื่องมากครับ มีทั้งบทวิเคราะห์หุ้นที่ใช้ AI ช่วยประมวลผล มีรายงานผลประกอบการไตรมาสล่าสุดที่เพิ่งออกมาสดๆ ร้อนๆเลย แล้วก็งบการเงินฉบับเต็ม ไปจนถึงรายการประเมินความเสี่ยงที่บริษัทเปิดเผยเองเลยครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งเป้าหมายของเราวันนี้มันน่าสนใจมากๆเลยนะคะ คือเราจะไม่ได้มาแค่อ่านตัวเลขให้ฟังเฉยๆ แต่เราจะมาสืบสวนกันเลยว่า เรื่องราวที่ข้อมูลพวกนี้เล่ามันคืออะไรกันแน่ เพราะว่าด้านหนึ่งเนี่ยเราเห็นผลประกอบการที่เติบโตแบบโหก้าวกระโดดมาก แต่อีกด้านหนึ่งสัญญาณจากตลาดหุ้นกลับดูไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ ภารกิจของเราวันนี้ก็คือการแกะรอยหาคำตอบว่า อะไรคือความจริงเบื้องหลัง Dave แล้วก็อะไรที่ทำให้บริษัทนี้โดดเด่นขึ้นมาค่ะ
เยี่ยมเลยครับ งั้นเรามาเริ่มแกะเรื่องนี้กันเลย ผมอยากเปิดด้วยตัวเลขที่เห็นแล้วต้องร้องว้าวเลยนะครับ จากผลประกอบการไตรมาส 3 ปี 2025 ที่เพิ่งประกาศไป Dave ทำรายได้สูงสุดเป็นประวัติการณ์เลยที่ 150.8 ล้านดอลลาร์ คือมันไม่ได้แค่เพิ่มขึ้นนะ แต่มันพุ่งขึ้นถึง 63%เลยถ้าเทียบกับปีก่อนหน้า แล้วที่พีคกว่านั้นอีก คือตัว EBITDA ที่ปรับปรุงแล้ว
อ่ะขอขยายนิดนึงนะคะ ตัว EBITDA เนี่ย คือหลายคนอาจจะเคยได้ยิน แต่ถ้าให้พูดง่าย ๆนะคะ มันคือตัวชี้วัดความสามารถในการทำกำไรจากธุรกิจหลักของบริษัทจริง ๆ โดยที่ยังไม่เอาเรื่องซับซ้อนอย่างดอกเบี้ย ภาษี หรือพวกค่าเสื่อมต่างๆ ที่เป็นเรื่องทางบัญชีมาคิดรวม มันเหมือนการดูพลังของเครื่องยนต์แบบล้วนๆเลยค่ะ
อ๋อ ครับครับ ภาพชัดขึ้นเยอะเลยครับ ซึ่งพลังเครื่องยนต์ของ Dave ที่ว่าเนี่ย มันพุ่งสูงถึง 58.7 ล้านดอลลาร์ โตขึ้นจากปีก่อนหน้า 137%เลยนะครับ ตัวเลขแบบนี้มันไม่ธรรมดาเลยจริง ๆ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ครับเนี่ย
เป็นการเติบโตที่น่าทึ่งมากจริง ๆ ค่ะ และถ้าเรามองลึกลงไปอีกนิด จะเห็นว่ามันมีที่มาที่ไปชัดเจนมาก ไม่ได้มาแบบฟลุกๆ ปัจจัยแรกเลยก็คือฐานผู้ใช้งานที่ใหญ่ขึ้นค่ะจำนวนสมาชิกที่ทำธุรกรรมรายเดือน หรือที่เขาเรียกกันว่า Monthly Transacting Members เนี่ยเพิ่มขึ้น 17%เป็น 2.77 ล้านคน
อืม
ซึ่งก็ถือว่าเยอะแล้วนะ แต่ตัวที่น่าสนใจกว่านั้นคือปัจจัยที่ 2 ค่ะ
คือ ไม่ใช่แค่จำนวนคน แต่เป็นคุณภาพด้วย
เป๊ะเลยค่ะ ปัจจัยที่ 2 คือรายได้เฉลี่ยต่อผู้ใช้งาน หรือ ARPU ที่เพิ่มขึ้นเกือบ 40%ตรงนี้สำคัญมากนะคะ เพราะมันหมายความว่า Dave ไม่ได้แค่หาลูกค้าใหม่เพิ่มอย่างเดียว แต่ยังสามารถให้ลูกค้าที่มีอยู่แล้วเนี่ยยอมจ่ายเงินมากขึ้น หรือใช้บริการที่ทำกำไรได้มากขึ้นด้วย ซึ่งในทางธุรกิจแล้ว การเพิ่มรายได้จากลูกค้าเก่า มันยั่งยืนกว่าการหาแต่ลูกค้าใหม่ไปเรื่อยๆนะคะ
พอจะเห็นภาพเลยครับ เหมือนร้านอาหารที่ไม่ใช่แค่มีคนเข้าร้านเยอะขึ้น แต่ว่าลูกค้าแต่ละโต๊ะก็สั่งอาหารแพงขึ้นด้วย ทีนี้เพื่อให้เข้าใจมากขึ้นว่าพวกเขาทำเงินจากอะไร เรามาดูโมเดลธุรกิจของ Dave กันหน่อยดีกว่า หลายคนอาจจะยังไม่คุ้นเคย เขาเป็นสิ่งที่เรียกว่า Neobank หรือธนาคารดิจิทัลที่ไม่มีสาขาจริงจัง แต่ให้บริการผ่านแอปพลิเคชันเป็นหลักครับ
ซึ่งบริการของเขาก็หลากหลายมากค่ะ มีตั้งแต่เครื่องมือช่วยจัดการการเงินส่วนบุคคลที่ชื่อ Insights มีบริการเบิกเงินสดล่วงหน้าที่เป็นพระเอกของเขาเลยชื่อ ExtraCash อันนี้จะคล้ายๆสินเชื่อระยะสั้นมากๆ เอาไว้หมุนเวลาเงินขาดมือก่อนเงินเดือนออก แล้วก็ยังมี Side Hustle ที่เป็นแพลตฟอร์มช่วยคนหางานเสริมเพิ่มรายได้ และแน่นอน Dave Banking ที่เป็นบัญชีธนาคารดิจิทัลเต็มรูปแบบค่ะ
แล้วรายได้หลักๆของเขามาจากไหนครับ จากค่าบริการพวกนี้เหรอครับ
หลักๆ จะมาจาก 3 ทางค่ะ 1 คือค่าสมาชิกรายเดือน อันนี้ตรงไปตรงมาเลย 2 คือค่าธรรมเนียมจากบริการ ExtraCash เวลาที่มีคนขอเบิกเงินด่วน แล้วก็ 3 คือค่าธรรมเนียม Interchange Fee ซึ่งตัวนี้น่าสนใจค่ะ
Interchange fee มันคืออะไรเหรอครับ
มันคือค่าธรรมเนียมเล็ก ๆ ที่ร้านค้าต้องจ่ายให้กับธนาคารเจ้าของบัตร ทุกครั้งที่เราเอาบัตรเดบิตของ Dave ไปรูดซื้อของนะคะ Dave ก็จะได้ส่วนแบ่งตรงนี้ด้วย
อ๋อ
อาจจะดูไม่เยอะต่อครั้งนะคะ แต่นึกภาพคน 2.77 ล้านคน ใช้จ่ายสิคะ มันก็รวมกันเป็นเงินก้อนใหญ่ได้เหมือนกัน และในรายงานล่าสุดสิ่งที่โดดเด่นมาก ๆ คือ รายได้จากค่าสมาชิก มันเติบโตขึ้นถึง 57%ซึ่งรายได้ส่วนนี้กำไรดีมาก เพราะเป็นรายได้ที่เกิดขึ้นซ้ำๆทุกเดือน นักลงทุนจะชอบรายได้แบบนี้เป็นพิเศษเลยค่ะ เพราะมันคาดการณ์ได้และค่อนข้างมั่นคง
ฟังดูเป็นโมเดลธุรกิจที่แข็งแรงแล้วก็เติบโตทุกส่วนจริง ๆ นะครับ แต่ผมก็ยังสงสัยอยู่นะ ว่าอะไรคือกลไกเบื้องหลังที่ทำให้ทุกอย่างมันดีดขึ้นมาพร้อมกันหมดแบบเนี้ยมันต้องมีเคล็ดลับอะไรซ่อนอยู่แน่ ๆ เลย
สิ่งที่น่าสนใจตรงนี้คือ มันไม่ใช่โชคช่วยเลยค่ะ แต่มันมาจากกลยุทธ์และเทคโนโลยีที่เขาแบบวางแผนมาอย่างดีเลย หัวใจสำคัญที่ขับเคลื่อนเรื่องนี้เลย คือระบบ AI ที่บริษัทพัฒนาขึ้นเอง ที่ชื่อว่า CashAI เวอร์ชัน5.5 ค่ะ
CashAI แค่ชื่อก็บอกแล้วว่าเกี่ยวกับเงินกับ AI มันทำหน้าที่อะไรอะครับ แค่คอยคัดกรองคนที่จะมาขอกู้เงินเหรอครับ
ตอนแรกก็คิดแบบนั้นเหมือนกันค่ะ แต่มันทำได้มากกว่านั้นเยอะเลย หน้าที่หลักของมันคือการวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อพิจารณาสินเชื่อ ก็จริง แต่มันไม่ได้ทำหน้าที่แค่เป็นผู้คุมกฎที่คอยปฏิเสธคนที่มีความเสี่ยงสูงเท่านั้น แต่มันยังทำหน้าที่เป็นผู้เปิดโอกาสด้วย คือมันช่วยให้ Dave สามารถอนุมัติสินเชื่อให้กับคนได้มากขึ้น และยังสามารถให้วงเงินที่สูงขึ้นกับลูกค้าที่เหมาะสมได้อย่างแม่นยำด้วยค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้ว คือแทนที่จะมองว่าใครไม่ควรได้ มันกลับไปมองว่าใครควรจะได้เพิ่ม อย่างนั้นสินะครับ มันเลยช่วยขยายธุรกิจไปในตัว
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ มันเปลี่ยนมุมมองจากการป้องกันความเสี่ยงอย่างเดียว มาเป็นการบริหารความเสี่ยงเพื่อการเติบโต และถ้าเราเชื่อมโยงเทคโนโลยีนี้กับผลลัพธ์ทางธุรกิจนะ จะเห็นภาพชัดขึ้นไปอีก ยอดการเบิกเงินสดล่วงหน้าหรือ ExtraCash มันเติบโตขึ้นถึง 49%เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้า จนมีมูลค่ารวมทะลุ 2,000 ล้านดอลลาร์เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์บริษัทเลยนะคะ นี่คือข้อพิสูจน์ชั้นดีเลยว่า AI ของพวกเขากำลังทำงานได้ผลจริง ๆ ค่ะ
แล้วนอกจากเรื่อง AI แล้ว มีกลยุทธ์อื่นที่น่าสนใจอีกไหมครับ ผมเห็นในข้อมูลมีการพูดถึงการเปลี่ยน partner ธนาคารด้วย
มีค่ะ และเรื่องนี้ก็สำคัญไม่แพ้กันเลย Dave กำลังอยู่ในกระบวนการเปลี่ยนผู้สนับสนุนด้านการธนาคาร หรือที่เรียกว่า Sponsor Bank ไปเป็น Coastal Community Bank ค่ะ
การเปลี่ยนธนาคารผู้สนับสนุน ฟังดูเป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันนะครับ มันไม่เสี่ยงหรอกครับ อาจจะมีปัญหาติดขัดช่วงเปลี่ยนผ่าน หรือบริการสะดุดได้
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ ความเสี่ยงในการเปลี่ยนผ่านมีอยู่แน่นอน แต่ถ้าเราเชื่อมโยงเรื่องนี้กับภาพใหญ่ นี่คือการเดินหมากที่ฉลาดมากในระยะยาว การเปลี่ยนแปลงนี้คาดว่าจะช่วยปลดล็อกสภาพคล่องทางการเงิน และลดภาระผูกพันด้านเงินทุนที่บริษัทเคยมีกับธนาคารเดิมลงได้ พูดง่ายๆคือ Dave จะมีอิสระและความยืดหยุ่นทางการเงินมากขึ้นเยอะมาก ในการนำเงินไปลงทุนขยายธุรกิจ หรือพัฒนา product ใหม่ๆ ในอนาคต โดยไม่ต้องกังวลกับข้อจำกัดเดิมๆ มันคือการเตรียมความพร้อมเพื่อการเติบโตระลอกต่อไปค่ะ
โอ้โห ฟังดูเหมือนว่าทุกอย่างกำลังไปได้สวยมากๆเลยนะครับ ทั้งตัวเลขการเติบโตที่ร้อนแรง เทคโนโลยี AI ที่เป็นเหมือนเครื่องจักรทำเงิน แล้วยังมีกลยุทธ์วางรากฐานเพื่ออนาคตอีก มันดูดีไปหมดเลยจริง
ค่ะ และนั่นก็ทำให้เกิดคำถามที่สำคัญขึ้นมา ว่าในขณะที่ทุกอย่างดูเหมือนจะปูด้วยกลีบกุหลาบแบบนี้เนี่ย มันมีอีกด้านของเหรียญไหม มีสัญญาณอันตรายหรือความเสี่ยงอะไรที่เราต้องจับตามองบ้างหรือเปล่า ซึ่งถ้าเรากลับไปดูในรายงานผลประกอบการฉบับเดียวกัน ก็จะพบสัญญาณเตือนบางอย่างซ่อนอยู่เหมือนกันค่ะ
มาถึงช่วงที่น่าตื่นเต้นแล้วสินะครับ มีอะไรซ่อนอยู่บ้างครับ
อย่างแรกที่รายงานระบุไว้เลยคือ อัตราการขาดทุนที่สูงขึ้นค่ะ หรือ higher loss rates
อัตราการขาดทุนสูงขึ้น ฟังดูน่ากลัวนะครับ มันขัดกับเรื่องราวทั้งหมดที่คุยกันมาเลย
ใช่ค่ะ ฟังเผินๆแล้วดูไม่ดีเลย แต่ในรายละเอียดของรายงานเขาอธิบายเพิ่มไว้นะคะว่า นี่เป็นอัตราที่ควบคุมได้ และเป็นผลโดยตรงมาจากการที่บริษัทตัดสินใจเพิ่มวงเงินอนุมัติสินเชื่อ ให้สูงขึ้นตามที่ AI แนะนำค่ะ
อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง เหมือนการเหยียบคันเร่งให้แรงขึ้น ก็ต้องยอมรับว่ารถอาจจะส่ายมากขึ้นหน่อย แต่ก็เพื่อที่จะไปถึงเป้าหมายได้เร็วขึ้น แต่ก็ต้องคอยประคองพวงมาลัยดีๆสินะครับ
เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพมากค่ะ มันคือความเสี่ยงที่บริษัทคำนวณมาแล้วและยอมรับได้ เพื่อแลกกับการเติบโตของยอดสินเชื่อที่สูงขึ้น อีกประเด็นหนึ่งที่ต้องจับตาก็คือ มีค่าใช้จ่ายก้อนหนึ่งที่เกิดจากการระงับข้อพิพาททางกฎหมาย ซึ่งในไตรมาสนี้มีตัวเลขอยู่ที่ 4.5 ล้านดอลลาร์ ถึงแม้ตัวเลขนี้จะถูกหักออกไปในการคำนวณ EBITDA ที่ปรับปรุงแล้วเพื่อให้นักลงทุนเห็นภาพธุรกิจหลักชัดขึ้น แต่มันก็เป็นเงินสดที่ไหลออกจากบริษัทไปจริง ๆ ค่ะ
น่าสนใจมากครับ คือมันก็มีความเสี่ยงที่ต้องคอยบริหารจัดการอยู่ แต่ถ้ามองในภาพรวม ปัจจัยพื้นฐานทางการเงินก็ยังดูแข็งแกร่งมากๆอยู่ดี คำถามสำคัญของผมก็คือ แล้วทำไมบทวิเคราะห์ทางเทคนิคถึงให้มุมมองที่เป็นลบล่ะครับ โห ตรงนี้แหละที่มันย้อนแย้งสุดๆเลย คือบริษัทบอกว่าทุกอย่างดีเยี่ยม แต่กราฟหุ้นกลับบอกว่า ฉันไม่เชื่อเธอ
นี่คือหัวใจของความขัดแย้งในเรื่องนี้เลยค่ะ สัญญาณทางเทคนิคกำลังเล่าเรื่องราวที่แตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิงเลย ข้อมูลระบุว่าราคาหุ้นปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ 194 ดอลลาร์ ซึ่งต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ยระยะสั้น 50 วันที่ 216 ดอลลาร์ค่ะ
เส้นค่าเฉลี่ย 50 วัน มันบอกอะไรเราครับ
ถ้าจะให้อธิบายง่าย ๆนะคะ เส้นค่าเฉลี่ย 50 วันก็คือราคาเฉลี่ยของหุ้นในช่วงประมาณ 2 เดือนที่ผ่านมา การที่ราคาปัจจุบันอยู่ต่ำกว่าเส้นนี้ มันเป็นสัญญาณว่าโมเมนตัมหรือแนวโน้มของราคาในระยะสั้นมันกำลังอ่อนตัวลง พูดง่ายๆ คือราคาหุ้นในปัจจุบัน มีแนวโน้มอ่อนแอกว่าค่าเฉลี่ยในช่วง 2 เดือนที่ผ่านมานั่นเองค่ะ
เหมือนกับว่าแรงซื้อเริ่มแผ่วลง
ประมาณนั้นเลยค่ะ และที่ตอกย้ำเรื่องนี้ไปอีก คือ indicator ที่นักวิเคราะห์สายเทคนิคนิยมใช้กันอย่าง MACD ซึ่งเป็นเครื่องมือที่เอาไว้วัดโมเมนตัมหรือแรงซื้อแรงขายของหุ้นโดยเฉพาะเลย ตอนนี้ค่าของมันติดลบอยู่ที่ลบ 4.53 ซึ่งชี้ถึงโมเมนตัมที่เป็นลบอย่างชัดเจน มันเหมือนกับว่าตลาดหรือนักลงทุนในตอนนี้ ยังไม่ค่อยเชื่อมั่นในราคาหุ้นเท่าไหร่ แม้ว่าผลประกอบการจะออกมาดีแค่ไหนก็ตาม
มันคือสงครามระหว่างเรื่องจริงของบริษัทกับความรู้สึกของตลาดเลยนะครับเนี่ย
ถูกต้องค่ะ มันคือความขัดแย้งระหว่างพื้นฐานบริษัทที่แข็งแกร่ง กับความเชื่อมั่นของตลาดในปัจจุบัน ซึ่งสะท้อนออกมาผ่านราคาหุ้น และถ้าเราไปดูการวิเคราะห์ความเสี่ยงที่บริษัทเปิดเผยเอง ก็จะเจอข้อมูลที่น่าสนใจอีก บริษัทบอกว่ามีปัจจัยความเสี่ยงอยู่ถึง 77 ข้อ ส่วนใหญ่อยู่ในหมวดการเงินและองค์กร และล่าสุดก็เพิ่งมีการเพิ่มความเสี่ยงใหม่เข้ามาด้วยค่ะ
77 ข้อ เยอะเหมือนกันนะครับ มีตัวอย่างไหมครับว่าความเสี่ยงใหม่ที่ว่าคืออะไร
มีค่ะ ยกตัวอย่างความเสี่ยงข้อหนึ่งที่เพิ่งเพิ่มเข้ามา เขาเขียนไว้ว่า โครงการซื้อหุ้นคืนอาจไม่สามารถรับประกันได้ว่าจะช่วยเพิ่มมูลค่าให้แก่ผู้ถือหุ้นในระยะยาว ซึ่งการที่บริษัทออกมาพูดแบบนี้มันน่าสนใจมาก ปกติแล้วบริษัทจะประกาศซื้อหุ้นคืน เพื่อส่งสัญญาณว่า ผู้บริหารเชื่อว่าหุ้นราคาถูก และเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้นักลงทุน แต่การที่ Dave ใส่ข้อความเตือนแบบนี้เข้ามา มันเหมือนเป็นการบอกนักลงทุนเป็นนัยๆว่า เฮ้ อย่าเพิ่งคาดหวังกับเรื่องนี้มากเกินไปนะ มันอาจจะไม่เป็นไปตามที่คิดก็ได้ เป็นการจัดการความคาดหวังที่ค่อนข้างโปร่งใสค่ะ
เข้าใจเลยครับ พอเห็นภาพความซับซ้อนของเรื่องนี้แล้ว แล้วถ้าเราลองเอา Dave ไปเทียบกับบริษัทอื่นในกลุ่มเดียวกันล่ะครับ เขาทำได้ดีแค่ไหน
นี่เป็นอีกจุดที่ช่วยทำให้ภาพชัดขึ้นมากค่ะ จากข้อมูลการเปรียบเทียบ Dave ได้คะแนนโดยรวมสูงถึง 80 คะแนน ซึ่งถูกจัดอยู่ในเกณฑ์ outperform หรือดีกว่าตลาดอย่างมีนัยสำคัญ คะแนนนี้สูงกว่าค่าเฉลี่ยของกลุ่มอุตสาหกรรมเทคโนโลยีที่ 61 คะแนน และถ้าเทียบกับคู่แข่งที่หลายคนรู้จักอย่าง ASN ที่ได้ 57 คะแนน หรือ DRND ที่ได้ 53 คะแนน ก็จะเห็นว่า Dave ทิ้งห่างไปพอสมควรเลยค่ะ
แล้วอะไรที่ทำให้คะแนนของ Dave สูงกว่าคู่แข่งขนาดนั้นครับ
ถ้าให้วิเคราะห์จากข้อมูลที่เรามีนะคะ คิดว่ามาจากความแข็งแกร่งของงบการเงินเป็นหลักเลย งบกำไรขาดทุนของ Dave ได้คะแนนดีมากถึง 85 เต็มร้อย และส่วนของกระแสเงินสดก็ได้คะแนนดีมากเช่นกันที่ 82 เต็มร้อย จุดที่ต้องขีดเส้นใต้ไว้เลยคือ อัตรากำไรขั้นต้น หรือ gross margin ที่สูงถึง 88.44%ตัวเลขนี้มันฟ้องเลยว่าธุรกิจหลักของเขาในการให้บริการทางการเงินเนี่ยมีประสิทธิภาพในการทำกำไรสูงมากจริง ๆ
แล้วเรื่องกำไรสุทธิกับหนี้สินล่ะครับ เป็นยังไงบ้าง
นั่นเป็นอีก 2 ไฮไลท์สำคัญเลยค่ะ 1 คือการที่บริษัทสามารถพลิกฟื้นจากที่เคยขาดทุนสุทธิในปีก่อนๆ มาเป็นมีกำไรสุทธิได้สำเร็จในปีล่าสุด นี่คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญมากของบริษัทที่กำลังเติบโต และ 2 ซึ่งอาจจะน่าทึ่งที่สุด คือถ้าเราไปดูที่งบดุล จะเห็นว่าอัตราส่วนหนี้สินต่อทุน หรือ debt to equity ratio อยู่ที่ 0.00 ค่ะ
ศูนย์เลยเหรอครับ หมายความว่าแทบไม่มีหนี้สินเลย
ใช่ค่ะ แทบจะไม่มีหนี้สินที่มีภาระดอกเบี้ยเลย ซึ่งในโลกของธุรกิจโดยเฉพาะฟินเทคที่ต้องใช้เงินทุนเยอะ ถือเป็นสัญญาณของความแข็งแกร่ง และมีวินัยทางการเงินที่หาได้ยากมากๆค่ะ
โอเคครับ ฟังมาทั้งหมดนี่เหมือนเรากำลังดูบริษัทสองแห่งในร่างเดียวกันเลยนะครับ ข้างหนึ่งคือเครื่องจักรทำเงินที่เติบโตระเบิดเถิดเทิง มีพื้นฐานการเงินที่แข็งแกร่งสุดๆ แทบไม่มีหนี้ แต่อีกข้างคือนักลงทุนในตลาดที่เหมือนจะยังไม่ซื้อเรื่องราวนี้เท่าไหร่ เราจะมองภาพนี้ยังไงดีครับ
ถ้าเราเชื่อมโยงข้อมูลทั้งหมดเข้าด้วยกัน ภาพที่ออกมามันเป็นแบบนั้นจริง ๆ ค่ะ เรากำลังเห็นบริษัทที่มีการเติบโตทางการเงินอย่างก้าวกระโดด ขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยี AI ที่ใช้งานได้ผลจริง มีปัจจัยพื้นฐานที่แข็งแกร่งมากในทุกมิติ ทั้งรายได้กำไร กระแสเงินสด และโครงสร้างทุนที่ไร้หนี้ แถมยังทำผลงานได้ดีกว่าคู่แข่งในกลุ่มเดียวกันอย่างชัดเจนด้วย แต่ในขณะเดียวกัน ตลาดหุ้นกลับส่งสัญญาณเตือนผ่านเครื่องมือทางเทคนิคที่ชี้ว่าโมเมนตัมเป็นลบ และตัวบริษัทเองก็ยอมรับว่ามีความเสี่ยงในการดำเนินงานที่ต้องบริหารจัดการอยู่ค่ะ
เป็นภาพที่ซับซ้อนและน่าค้นหามากๆครับ ด้านหนึ่งคือเรื่องราวของธุรกิจที่กำลังเติบโตอย่างร้อนแรง แต่อีกด้านหนึ่งคือความรู้สึกของตลาดที่ยังคงระมัดระวัง
ถูกต้องค่ะ และนั่นก็นำเรามาสู่คำถามสุดท้ายที่น่าสนใจที่สุดสำหรับเรื่องราวของ Dave ในวันนี้ ความขัดแย้งที่สำคัญที่สุดคือ การปะทะกันระหว่างเรื่องเล่าจากปัจจัยพื้นฐานที่น่าทึ่ง กับเรื่องเล่าจากความเชื่อมั่นทางเทคนิคของตลาดที่เป็นลบ
และคำถามที่ต้องทิ้งท้ายไว้ให้คิดคืออะไรครับ
คำถามที่น่าคิดสำหรับผู้ที่กำลังจับตามองบริษัทนี้ก็คือ เรื่องราวฝั่งไหนกันแน่ที่จะเป็นฝ่ายชนะในระยะยาว ตลาดกำลังแสดงความระมัดระวังอย่างสมเหตุสมผลต่อความเสี่ยงบางอย่างที่ซ่อนอยู่ และยังไม่ปรากฏในงบการเงินหรือเปล่า หรือนี่เป็นเพียงแค่กรณีที่ตลาดเคลื่อนไหวช้าเกินไป และสุดท้ายแล้วผลการดำเนินงานที่แข็งแกร่งของบริษัท จะต้องถูกสะท้อนออกมาในราคาหุ้นในที่สุด นี่คือปริศนาที่เวลาเท่านั้นที่จะให้คำตอบได้ค่ะ